ตามวิสัยทัศน์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ที่ สาม การพัฒนาสร้างความสัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก กลยุทธ์ที่ หก การพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถของลูกค้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบท โดยการส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรให้ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิต โดยให้ความสำคัญกับสมดุลของระบบนิเวศ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ อันจะส่งผลให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางด้านอาหาร และการประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้อย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้บริโภคมีความปลอดภัยจากการไม่ใช้สารเคมี ชุมชนมีระบบนิเวศที่ดีขึ้น ตลอดจนสามารถสร้างสมดุลทางธรรมชาติ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปด แห่ง ในเขตพื้นที่ของฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก สิบเก้า ปีแห่งเส้นทางการพัฒนาฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก มีเรื่องราวที่สำคัญ และเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่า ส่งผลให้ธนาคารบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำเนินการจัดทำโครงการชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการธนาคารต้นไม้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบธกส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดส่งเกษตรกรลูกค้าและพนักงานเข้าร่วมโครงการ หนึ่งไร่หนึ่งแสน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร่วมกับมูลนิธิ
เพื่อนพึ่งพา
และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ส่งเกษตรกรในพื้นที่จัดทำโครงการเกษตรอินทรีย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดส่งเกษตรกรลูกค้าและพนักงานอบรมโครงการปุ๋ยเบญจคุณทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดส่งทายาทเกษตรกรลูกค้าเข้าร่วมโครงการทายาทเกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินการจัดทำโครงการครึ่งไร่ขายจน ปัจจุบันมีเกษตรกรลูกค้าเข้าร่วมโครงการจำนวน หกร้อยสี่สิบ ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดส่งทายาทเกษตรกร Smart Farmer เข้าร่วมการแข่งขัน New Gen ฮักบ้านเกิด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดภาวะโลกร้อนจากการทำนาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรม สี่ ป คัดเลือกชุมชนเข้าร่วมโครงการโรงเรือนปลูกผักแบบปิดโดยใช้พลังงานสะอาด สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มศักยภาพกับหัวขบวนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมในการอบรมเกษตรกรลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้และกลุ่มผู้ที่เข้ารับการอบรม โดยได้มีการพัฒนาด้านกายภาพของศูนย์เรียนรู้ให้มีความสามารถในการรองรับผู้เข้ารับการอบรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงถ่ายทอดองค์ความรู้ที่สำคัญในการเป็นวิทยากรที่ดี และการบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ วิทยากรกระบวนการ วิทยากรเนื้อหา การบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ การจัดเก็บข้อมูล ผู้เข้ารับการอบรม เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตร และจัดทำทำเนียบผู้เข้ารับการอบรมที่ประสบความสำเร็จ การนำองค์ความรู้ปุ๋ยเบญจคุณ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญของธนาคาร ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ บรรจุไว้เป็นวิชาที่สำคัญของศูนย์เรียนรู้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการทำเกษตรแบบยั่งยืน สำหรับศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้ง แปด แห่ง ซึ่งเป็นหัวขบวนที่ได้รับการคัดเลือกในการฟื้นฟูพักชำระหนี้ มีดังนี้ ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน วิสาหกิจชุมชน เกษตรพอเพียง วิถีไทย ไร่แสงสกุลลุ่ง จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ไร่สุขพ่วง จังหวัดราชบุรี ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ธงชัยสวนสมลม จังหวัดนครปฐม ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน นวัตกรรมเกษตร วิถีพอเพียง ตำบล ช่องสแก จังหวัดเพชรบุรี ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน เทคโนโลยีและภูมิปัญญา จังหวัดสมุทรสาคร ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน สวนกล้วยอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน บ้านสวน ประจวบคีรีขันธ์ และศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน บ้านคลองขุด จังหวัดสมุทรสงคราม เป้าหมายและแผนงานสำคัญ ธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก จะใช้เป็นพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนทั้ง แปด แห่ง เป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรลูกค้าพักชำระหนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองพันแปดร้อยหกสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของลูกค้าพักชำระหนี้ จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ราย ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผลการดำเนินงาน ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้ทั้ง แปด แห่ง มีผู้เข้ารับการอบรมและศึกษาดูงานไปแล้ว รวม แปด ศูนย์ จำนวน สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมทั้ง แปด แห่ง มีช่องทางการสื่อสารผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ทุกศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนทั้ง แปด แห่ง มีหลักสูตรอบรมระยะสั้นและระยะยาวอย่างน้อย สอง หลักสูตรให้กับผู้ที่สนใจในการอบรม ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนทั้ง แปด แห่ง มีรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกได้ดำเนินการจัดทำเพจ ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ของศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนทั้ง แปด แห่ง ธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก มีความตั้งใจสรรสร้างเรื่องราวศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง แปด แห่ง เสมือนการถักทอเส้นใยลงบนพื้นผ้าไหม ให้มีความงดงามตระการตาที่แฝงไปด้วยเรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบัน และเราจะไม่หยุดยั้งการพัฒนาให้กับศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนทั้ง แปด แห่ง ในปีบัญชี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เรามีความมุ่งมั่นที่จะนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับสถานการณ์ ธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก มุ่งหวังว่าการจัดทำศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้ง แปด แห่ง จะเป็นแหล่งบ่มเพาะเกษตรกรลูกค้าพักชำระหนี้และกลุ่มบุคคลอื่นให้มีความรู้เพื่อนำไปสู่อาชีพได้อย่างยั่งยืน ดังปฏิภาณที่เราตั้งมั่นว่า ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืน สร้างการเรียนรู้เพื่อสร้างคน ฝึกฝนพัฒนาอาชีพ สู่อนาคตที่ยั่งยืน
ศูนย์การเรียนรู้ยั่งยืนเกษตร ปลูกพืชปลูกชีพศรัทธาไฟหาส่งความรู้ศิลปชีวา เติมเต็มรักเพิ่มค่าทุกคน มุ่งมั่นทำงาน